เอาสบายดีหมดทุกคนเนาะ มื้อนี้เราก็จะไปย่างเที่ยวป่า รัสเซียเนาะ เที่ยวป่ารัสเซียมื้อนี้ โอ้ หิมะตก เยอะมาก นี่ มีแต่ต้นไม้สวยๆหิมะ ตก <coughs> เอา อืม อ่าเถอะ หิมะเต็ม ย่างเลาะเที่ยว อ่าเดินตามป่า <coughs> แม่นอีหยังอันนี้แม่นอีหยังต่ออีหยัง อืม อ้าวฝาก ติดตามช่องเฮาได้เด้อทุกคนเด้อเข้ามาชมละ เพื่อให้ช่องเฮาเติบโตไวๆเนาะ นี่ อ๋อต้นไม้ แต่ต้นบ่ใหญ่ แต่ว่าต้นยาว นี่ เดินสำรวจป่า รัสเซีย นั่น ป่าแบบนี้ น่าตั้งแคมป์ ตั้งแคมป์แคมปิ้งเนาะโอ้คักดี สวยงาม เอ่อ เห็นหยังอันนี้ อ้าวอันนั้นแม่นหยังนะ อยู่ลุ่ม อ้าวอันนั้นแม่นหยัง อ้าวมันแก๊สอีสัง อ่าต้นไม้สวยงามโอ้นี่ขุมบ่มว่ะขุมอีสัง ขุมทิ้งขี้เหงื่อเขา น่าจะเป็นขุมของ <coughs> เอามาเบิ่งเด้อมาชมนำกันเด้อทุกคนเด้อ หอยอีเห็ดวะ นี่มันเข้าไปวางไว้ โอ้ใครแม่นอยู่บ้านเฮาเนาะ ใส่กลับเรียบร้อย มันอยู่บ้านเฮา บ่เหลือ โอ้ยังหอยลงไปลุ่ม อ่า หิมะ ฮะ น่ะ หิมะ อ่ามันจับต้นไม้หินลึกแค่นั้น โอ้บ่เห็นพี่น้อง <coughs> เบิ่งเบิ่งต้นไม้ตัวนี้สวยกว่า นี่ อ่าบรรยากาศคัก อากาศเย็นชุ่มชื่นดีพี่น้องเลย อ่าอ่อนซ้อนแต่ต้นไม้นี่ล่ะ คักหลายคักหลาย คนนะ มีแต่ต้นไม้แบบนี้อยู่บ้านเขา ต้นไม้แบบอื่นไม่มี เนาะ ต้นน้อยๆกับลำซื่อ ต้นไม้มีแต่ต้นซื่อๆต้นงามๆ เอาทุกคนเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้หน่อยเด้อ ถ้ามักคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดติดตาม และฝากคอมเมนต์ให้เลยนะ อ่าถ้ามักบรรยากาศ หิมะแบบนี้ คักคักพี่น้องเลย เห็นอะไรพี่น้องเห็นล่ะ รู้สึกยังไง <laughs> คุณ หิมะ เออ คุณ เฮ้ยมันเป็นอย่างนี้ สวยงาม สวยงามดีพี่น้องเอ้ย ฝากกดติดตามฝากกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน ให้เฮาเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย <coughs> แต่ละคนสมอยู่ทางใดเนาะฝาก คอมเมนต์ใต้กล้องคลิปเลยเด้อ ว่าสมอยู่ต่างประเทศหรือว่า อยู่ภายในประเทศเฮาเนาะ อ่า เอ่อ เฮิ่น อ้าวอันนี้คือรูปช้างนี่เฮิ่น คือว่า ท่านผู้ชม คือรูปช้างวะอันนี้ อ่า เนาะ คือรูปช้าง นี่ อ้าว อันนี้ก็เป็นคือรูปช้าง อันนี้ คือดอกบัวบ่ แต่อันนี้เป็นรูปช้างเนาะ เบิ่งชัดๆพี่น้อง เนาะเป็นรูปช้าง อ้าว ธรรมชาติสร้างขึ้นแท้ๆพี่น้องเลยอันนี้ เห็นบ่ นี่ โอ้ เอานี้ก็มีต้นไม้ อ๋อ อ๋อมีแต่น้ำแข็งมีแต่ หิมะมีสั่งอันนี้ อ๋อต้นไม้ใหญ่ก็มีเด้อครับมีเด้อ ต้นไม้ใหญ่ก็มีหลายเด้อ นี่ โอ้หอยตุ้ม เงียนนี่ยังลงมาพี่เด้อ โอ้ลงมาไกลกว่านี้มันยังมาอยู่ มันแม่นเงียนด้วยมันกระต่าย <coughs> อ๋อคลิปนี้ให้พาพี่น้องมาชม นี่ไม่สังอันนี้ โอ้นี่ก็เป็นต้นไม้ว่ะเป็นจัง คือดอกเห็ดนี่ เนาะ คือดอกเห็ดนี่เนาะ อ๋อ <coughs> มันจะมีวะมันจะเห็นว่ากระต่ายมันมันนอนอะไร หนาวปานนี้มันสิมานอนอยู่ไสได้ โอ้ อยู่นี่มีน้ำอีก นี่ อันนี้เป็นน้ำยื่งขึ้นอย่างนี้เป็นบัวน้ำ น้ำเสียว่ะ นี่ เห็นเหรอ น่าจะเป็นอ่างน้ำเสียครับ <coughs> อ่า เลาะเบิ่งสัตว์ป่านี่นะมันจะเห็นว่ะ ตัวกระต่ายนี่ แต่ว่าเขตหนาวแบบนี้ยังมีกระต่ายมีต้นหมาจอก เนาะ นี่หอยมัน แต่ว่ามันเป็นนอนได้ไงนี่ เห็นบ่หอยมัน นี่หอยมันนะโอ้ มันของแบบนี้ไปเลย มันมาไล่คุบกินตัวอีสานเฮียนี่ บ่เห็นพี่น้องเลย นำมันบ่ทันบ่มื้อนี้ เฮ้ยนี่มันไปนี่ไปนี่ ขึ้นมานี่ ขึ้นมานี่ ลงมานี่ เหยียบไปนี่ มันนอนในต้นไม้นี่หว่า เหยียบตามขอนไม้ไปนี่ ขอนไม้นี่มันลงไปนี่ โอ้เห็นพี่น้อง มันบ่เห็น ให้นำทางทำตัวนี้นี่ไป มันที่ไปใส่ เดินไปนี่ นี่มันกลับไป มันขึ้นมาแล้วปลายมันหัก อะไรนี่ เห็นบ่ เสียงตัวยังก๊อกๆใช่ อ๋อความเย็น เย็นแห้งเนาะมือมือ อ่าโธ่ เย็นเกินอันนี้ เจ็บมือเจ็บมือพี่น้องเอ้ย ครับ เฮานำมาบ่เห็น จักฮอยมันไป มันไปแนวใด อ๋อ เห็นแต่ป่านี้ทั้งหมด บ่เห็นอีสัง เดินทางวันนี้ก็ได้กลับอีก ทุกคน บ่เห็น นี่ฮอยมันเป็นขุมคลองนี่จ้ะ เป็นหลุมเป็นหลุม เดินทาง บ่เห็น เราก็ได้เดินทางนี้ไป ทางมันมานี่ <coughs> เอ้า มานี่เฮาก็ฝาก กดติดตามฝากกด ไลค์กดแชร์เนาะฝากเป็นกำลังใจให้เฮาเลยเนาะ หมดทุกคนเนาะที่เข้ามาชมคลิปเฮาเนาะ ขอขอบใจเนาะที่ว่า ติดตามรับชมคลิปของเฮา เอาส่ำนี้เนาะขอจบส่ำนี้ เนาะพี่น้องเนาะ